สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องของเรามี Super Thanks แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือน้องๆ สามารถที่จะส่งแรงใจโดยการกดปุ่มขอบคุณที่หน้าช่อง หรือคลิปที่คุณชื่นชอบ และเลือกตามที่จะสนับสนุนได้เลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆแรงใจที่ส่งมอบให้กันมาโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยหัวใจเลยนะครับผม ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี หูฟังบลูทูธข่าวว่าชาร์จแป๊บเดียวอยู่ได้หลายวัน ฟังก์ชันเสียงภาษาไทยใช้งานง่าย ราคาสบายเพียง สองเก้าเก้า แบตทนยาว คุยต่อเนื่อง สามสิบ ชั่วโมง แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อทักได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ แอท คาว่าไทยแลนด์ กำเนิดซอมบี้ผีลืมหลุมในลัทธิวูดู ผีดิบซอมบี้มาจากไหนนั้น ในหนังภาพยนตร์ที่ทำให้คนติดกันทั้งโลก จากตำนานหมอผีวูดูปลุกเสกกลับกลายมาเป็นศพกินคนในจอทีวี ซอมบี้เป็นผีที่ไม่ได้มีตำนานเก่าแก่เหมือนกับผีอื่นๆ เพราะมันเพิ่งจะฟื้นตื่นเกิดขึ้นในช่วงประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง เราอาจจะเข้าใจกันว่าซอมบี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นของชาวตะวันตก แต่จริงๆแล้วต้นกำเนิดของศพคืนชีพฟอนเฟะเนื้อตัวเละเทะเหล่านี้มีมาจากประเทศเฮติ ที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะอินดิสตะวันตก ทวีปอเมริกาเหนือ เพราะชาวเฮตินั้นสืบเชื้อสายมาจากทาสผิวสีชาวแอฟริกัน ที่ถูกพ่อค้าทาสชาวฝรั่งเศสพามาที่แอฟริกา เพื่อนำพามาใช้งานในไร่อ้อย พวกเขาจึงมีลัทธิความเชื่อที่แปลกๆ ที่ฝังลึกอยู่ในหมู่ของชาวเฮติ นั่นก็คือความเชื่อในเรื่องของลัทธิวูดูไสยศาสตร์เวทมนต์ดำ ชนชาวเฮตินี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความยากจน แล้วก็มีโรคระบาดที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเนื่องด้วยสุขอนามัยนั้นไม่ดีพอในการดำรงชีวิต จึงทำให้ตัวเลขคนตายนี้เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากตลอดเวลา และด้วยสาเหตุนี้เองจึงได้เกิดกลายมาเป็นตำนานของซอมบี้ผีลืมหลุม เพราะเมื่อมีคนตายเป็นจำนวนมาก ลัทธิวูดูที่มีความเชื่อเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ก็ได้แอบขโมยศพเพื่อเอามาใช้ประกอบกิจกรรมปลุกเสกเวทมนต์ดำ คูณไสยสารพัด ซอมบี้แห่งเฮติในทางไสยศาสตร์ตามความเชื่อนี้ว่ากันว่าซอมบี้เป็นศพที่เดินได้เป็นร่างที่ไร้วิญญาณที่ถูกปลุกให้คืนชีพด้วยอำนาจเวทมนต์ของนักบวชในลัทธิวูดู ลักษณะการเดินของซอมบี้จะดูคล้ายหุ่นยนต์ที่มีแต่ร่างแต่ไร้วิญญาณ ปราศจากแววตา และจะทำตามคำสั่งของหมอผีที่ปลุกเสกมันขึ้นมาเท่านั้น เพื่อเป็นทาสของหมอผี ผู้ที่ทรงคุณไสยมนต์ดำที่มีอำนาจเรียกเอาคนตายนั้นกลับขึ้นมาจากหลุมศพได้ ซอมบี้เฮติสามารถที่จะเดินได้กินอาหารได้ แต่อาหารที่จะกินนั้นจะต้องเป็นอาหารชนิดพิเศษที่หมอผีนั้นได้จัดมาให้เท่านั้น โดยหน้าที่หลักของซอมบี้ในความเชื่อนี้ก็คือการถูกปลุกขึ้นมาเพื่อใช้แรงงาน สามารถใช้ชีวิตปะปนอยู่ในสังคมได้ เพราะซอมบี้แห่งเฮติจะไม่ทำร้ายผู้คน แต่จะเน้นทำงานตามคำสั่งเพียงอย่างเดียว ซึ่งจะแตกต่างจากคำนิยามของซอมบี้ในยุคปัจจุบันที่พวกเราได้ดูจากสื่อต่างๆ เป็นซอมบี้ที่สามารถควบคุมได้ เน้นการกัดทำร้าย กัดสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ขวางหน้าด่าหน้าฆ่าไม่เลี้ยง แถมยังแพร่เชื้อเปลี่ยนให้เหยื่อนั้นกลายเป็นซอมบี้ได้อย่างรวดเร็ว แต่หมอผีที่เฮตินี้ว่ากันว่าร้ายถึงขนาดที่ว่าทำการฆ่าศัตรูของตัวเอง แล้วก็ปลุกชีพขึ้นมาเพื่อเป็นทาสรับใช้ จึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวบ้านทั่วไปนั้นมักจะกลัวเกรง และไม่กล้าที่จะขัดใจพ่อมดหมอผี แต่ในความจริงแล้วนั้นเชื่อกันว่าหมอผีนั้นได้สร้างซอมบี้ด้วยการให้มนุษย์ที่ยังมีชีวิตนี้ได้กินยาพิษชนิดพิเศษจนสุขขิด ซึ่งจะทำให้มนุษย์ดังกล่าวต้องอยู่ในสภาพเหมือนคนตาย และก็ถูกนำไปฝัง หลังจากที่ฝังแล้วศพก็จะถูกขุดและปลุกขึ้นมาทำให้กลายเป็นซอมบี้ภายใต้การควบคุมของหมอผี หมอผีก็จะใช้สมุนไพรสูตรผสมพิเศษซึ่งทำมาจากกระดูกของสัตว์ต่างๆ ปลาหอยมาผสมรวมกัน เรียกกันว่าผงซอมบี้ โดยมีการใช้เทโทรโดท็อกซิน ซึ่งมาจากปลาปักกระเป้า จะทำให้อาการโคม่าและทำให้เป็นอัมพาต แล้วจึงฝังศพ แต่ต่อมาก็จะฟื้นคืนชีพ และก็ได้มีหนึ่งในเคสซอมบี้ที่สุดอัศจรรย์ที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ เมื่อปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นายแคลวิอุส นาซิเซ่ ชายชาวเฮติ ได้เข้าโรงพยาบาลด้วยอาการหนัก อยู่ในอาการโคม่า และได้เสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิตสูงและไตวาย แต่แล้วเหตุไฉนเลยเล่าในที่สุด สิบแปด ปีต่อมา ก็ได้มีคนเห็นนายแควิอุสนี้เดินอยู่แถวๆหมู่บ้าน ทั้งๆที่หมอก็ให้การยืนยันแล้วว่าชายคนนี้นั้นตายไปแล้วจริงๆ แต่เขากลับลุกขึ้นมาและทำงานอยู่ที่ไร่อ้อย ประกอบกับที่ประเทศเฮตินี้ ผู้คนที่ยังคงเชื่อในเรื่องของซอมบี้ จึงทำให้ไม่ค่อยมีใครสงสัย และคิดว่านี่แหละคือซอมบี้ผีลืมหลุมจริงๆ ในปัจจุบันศาสนาวูดูนี้ยังคงดำเนินต่อไปตามแถบแอฟริกาตะวันตก เช่นเบนิน โตโก โดยที่ประเทศเบนินนี้จัดการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ให้กับวูดู ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุด แต่ชาวตะวันตกเกิดความสงสัยว่าทำไมชาวเฮติที่ถูกเรียกว่าซอมบี้เหล่านี้ดูเป็นคนมากกว่าผี เพียงแต่มีอาการที่แข็งทื่อขาดซึ่งชีวิตชีวา แววตาที่ว่างเปล่าคล้ายกับศพเดินได้ แต่ทำไมกลับทำงานได้ดุจช้างสารทั้งวันทั้งคืน มีแรงผิดมนุษย์มนา แม้แต่ชาวเฮติยังพาเชื่อกันว่าเกิดจากคุณไสยวูดู แต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้น คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เหลวไหล และค้นพบว่าที่จริงแล้วสิ่งที่ทำให้ชาวเฮตินี้มีลักษณะเหมือนกับซอมบี้อาจจะมาจากพิษของพืชและสัตว์บางชนิดได้ผสมกัน และน่าจะถูกจากการวางยามากกว่าเป็นพลังงานวิเศษของหมอผี ซึ่งฤทธิ์ยานี้จะทำให้สูญเสียซึ่งสติและการควบคุมตัวเอง เมื่อนำพิษมาผสมกัน และป้ายเข้าไปที่ทางบาดแผลของเหยื่อก็จะได้เป็นยาพิษที่มีผลทำให้เหยื่อนั้นหลับหมดสติหลับลึกเป็นเวลานาน จนดูคล้ายกับเสียชีวิต จากนั้นแม้จะตื่นขึ้นมามีชีวิต แต่ก็ไม่มีสติกลับมา หรือเข้าใจว่าตัวเองนั้นได้ตายไปแล้ว แล้วกลับฟื้นขึ้นมาได้จริงๆ จนกลายเป็นอาการทางจิต และไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปอยู่ในสังคมคนปกติได้อีกต่อไป ดูไร้ชีวิตและจิตใจ ลักษณะเหมือนซอมบี้ผีลืมหลุม และถูกนำไปใช้แรงงานในที่สุด แต่ก็ยังไม่ใช่ว่าจะมีคนที่เห็นด้วยไปหมดในทฤษฎีนี้ เพราะยังมีการโดนตั้งคำถามในหลายจุดเช่นว่าหมอผีชาวเฮตินั้นไม่น่าที่จะปรุงยาที่สามารถทำให้คนหมดสติได้นาน และเนียนโคตรเทพขนาดนั้น รวมถึงการปรุงยาพิษชนิดรุนแรง ขนาดที่แถมยากที่จะกะเกณฑ์ให้ออกฤทธิ์ในระดับที่ต้องการและความคาดหวังอีกด้วย และอย่างไรก็ตามในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เรื่องเล่าของวูดูต่างๆมากมายก็ได้ถูกเล่าขานผ่านเหล่าทหารและนักเดินทาง และได้ถูกตีพิมพ์ออกสื่อครั้งแรกโดยวิลเลียมซีบรูคได้เล่าถึงการพบเห็นซอมบี้ในเฮติ จนในที่สุดก็ได้สร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องไวท์ซอมบี้เป็นหนังผีซอมบี้เรื่องแรกของโลก และสืบเรื่อยมาตามสไตล์หนังที่เราเห็นอย่างในยุคปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวของซอมบี้ผีลืมหลุมในโลกของความเป็นจริง
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี หูฟังบลูทูธคาว่า ชาร์จแป๊บเดียวอยู่ได้หลายวัน ฟังก์ชันภาษาไทยใช้งานง่าย ราคาสบายเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า แบตทนยาวคุยต่อเนื่อง สามสิบ ชั่วโมง แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อทักได้เลย ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท คาว่า ไทยแลนด์